สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Patoomrat Story Channel ค่ะ วันนี้จะมาชวนเข้าครัวกันค่ะ เราจะมาแกงเผ็ดหอยลายใส่ใบชะพลูกันค่ะ วัตถุดิบกันค่ะ หอยลายที่เราลวกแล้วแกะเนื้อออกมาค่ะ ใบชะพลูค่ะ หั่นฝอย น้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ หัวกะทิสดค่ะ หางกะทิค่ะ ไปเลยค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราใส่หัวกะทิลงไปก่อนค่ะ เปิดแก๊สตั้งไฟ ใส่หัวกะทิ แล้วเราก็ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ น้ำพริกแกงเผ็ดประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปก่อนเพื่อไม่ให้น้ำพริกแกงไหม้ค่ะ เราก็ผัดหัวกะทิกับน้ำพริกแกงนะคะ ให้หอมให้แตกมันค่ะ เริ่มแตกมันแล้วนะคะ เราก็ใส่หอยลายลงไปเลยค่ะใส่หางกะทิลงไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ปรุงรส น้ำปลาดีค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเค็มชอบออกหวานนิดๆก็ตามตามใจเราชิมค่ะ อืม พอดีเลย ใส่ผักใบชะพลูค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้ ชะพลูสุกง่าย ทานกับข้าวสวยร้อนๆเลย อืม อร่อยอ่ะ โอ้รสพอดีเลยค่ะ เค็มเผ็ดหวานนิดหน่อย กะทิกลมกล่อมใบชะพลูเข้ากันเลยค่ะ กับหอยลาย หอยลายสดๆเคี้ยวยังหนึบๆอยู่ ใบชะพลูก็สดมาก ทำให้แกงออกมารสชาติดีมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ สำหรับเมนูนี้ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ